อีจอมมาร กูถามมึงเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งไอ้เหี้ย ด่ากูจะได้ด่าให้มันจบจบครบในเรื่องเดียวต่อ คืองี้ เอ่อคลิปที่มึงบอกกูเรื่องการทำสมาธิอะไรเนี่ยมึงพูดมาอยู่คำหนึ่งว่าอ่า ให้ใช้ไม่ใช่ให้ใช้หรอกมึงพูดถึงคำว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมา มึงบอกว่าวิธีนี้มันเป็นการทำสมาธิให้กับจิตวิญญาณได้อ่าอันนี้กูเข้าใจคำว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย กูก็เลยอยากจะทำความเข้าใจเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง นั่น ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของ ของที่มึงพูดเนี่ย มันต่างกับ พุทธศาสนา ตรงที่ว่าถ้าพุทธศาสนาเนี่ยพอมึงรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามึงไปถ้ามึงรู้ตัวว่าโกรธ มึงในพุทธศาสนามันก็จะพยายามให้รู้สึกแล้วก็พยายามหยุดระงับความโกรธ ดีใจก็ให้หยุดระงับแล้วก็ดีหยุดระงับการดีใจให้ว่าเป็นกลางแต่ ของที่มึงบอกเนี่ยคือ ให้เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วเราแสดงออกแบบที่เรารู้สึกถูกไหมถ้าพุทธศาสนามันจะกดไว้มึงต้องไม่โกรธไม่ดีใจไม่นู่นให้เป็นกลางๆแต่ของทางจิตวิญญาณคือ ถ้าเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วรู้สึกยังไงเราต้องแสดงออกอย่างนั้น เพื่อ เป็นการแสดงออกทางจิตวิญญาณความต้องการของจิตวิญญาณจริงๆถูกไหม แต่ถ้าพุทธศาสนามันจะบังคับไว้แค่ระดับหนึ่ง เข้าใจถูกหรือเปล่าวะเป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะเรื่องการรู้สึกตัวทั่วพร้อมแหละเรื่องทุกอย่างเนี่ยคือ เรื่อง อะไรอ่ะพุทธศาสนามันสอนให้รู้แล้วก็ให้หยุด แต่ของมึงสอนให้รู้ แล้วก็ให้ทำในสิ่งที่รู้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นด้านบวกด้านลบด้านดีด้านชั่วแต่มึงรู้สึกยังไงมึงก็ทำออกไป แต่พุทธศาสนานี่คือแม่งเอ่อมึงรู้สึกจะบวกหรือลบมึงต้องเป็นกลางคือมันกดไว้ถูกต้องปะใช่ไหม
ก่อนที่มึงจะถามอ่ะ มึงบอกความเข้าใจของมึงก่อน มึงบอกความเข้าใจของมึงก่อน มึงทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วมึงทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าคนตอบจะได้เอ่อรู้ ว่ามึงเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหน ที่มึงอธิบายมาอย่างเงี้ย ถูกต้องแล้ว หลักธรรมของพระพุทธศาสนาน่ะเป็นหลักธรรมของอีโก้อีโก้มาจากความคิด มันจะให้มึงอยู่ติดกับความคิด ส่วนหลักจิตวิญญาณน่ะเป็นหลักธรรมของเอ่อวิญญาณ ซึ่งวิญญาณเป็นความรู้สึกและอารมณ์ เอ่อจิตวิญญาณจะให้มึงทำอะไรตามความรู้สึกและอารมณ์ ซึ่งมันจะมีสองตัวตนด้วยกัน ศาสนาพุทธมีตัวตนเอ่ออีโก้ ถ้ามึงยึดติดกับความคิดนะจะเป็นตัวตนอีโก้จิตวิญญาณเอ่อจะมีตัวตนวิญญาณและสอนให้เรารู้ยึดติดกับเอ่อความรู้สึกและอารมณ์ ศาสนาพุทธเนี่ยมันให้ไม่ให้มึงแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ คือมันกดจิตวิญญาณไม่ให้มีชีวิตไง มันไม่ให้มีชีวิตเพราะมันต้องการให้มึงมีชีวิตอยู่กับความคิดคือมีชีวิตอยู่กับอีโก้ มันไม่ต้องการให้จิตวิญญาณมีชีวิตทั้งที่จริงมึงมีเอ่อร่างกายเป็น มนุษย์มึงมีชีวิตอยู่ในมนุษย์ได้นั่นแหละเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะจิตวิญญาณต่างหากอีเหี้ย เออจิตวิญญาณนะให้มึงยึดติดอยู่กับเอ่อความเอ่อรู้สึกและอารมณ์คำว่ายึดติดเนี่ย คือรู้ว่าเรารู้สึกและอารมณ์อย่างไรก็ต้องแสดงออกแสดงออกแสดงออก ส่วนศาสนาพุทธ มันบอกว่าถ้าเรารู้สึกอารมณ์อะไรแล้วหรือมีความคิดอะไรแล้วทำให้เกิดอารมณ์อะไรแล้ว มันไม่ให้มึงแสดงออกมันให้มึงทิ้งอารมณ์ ปล่อยวางอารมณ์ปลดอารมณ์เพราะอีโก้มันไม่มีชีวิต จิตวิญญาณเนี่ยมีชีวิต มึงคิดดูสิอีโก้มันไม่มีชีวิต มันก็เลยสอนให้มึงทิ้งอารมณ์ไม่ให้มึงมีชีวิต อารมณ์สุขทุกข์เศร้าเหงาโกรธอะไรอย่างเงี้ย มันให้มึงทิ้งหมดเลยทิ้งเลย จนมึงมีชีวิตกลายเป็นหุ่นยนต์กลายเป็นผีตายซาก ซึ่งมันไม่ใช่ชีวิตของจิตวิญญาณมันชีวิตของผี จิตวิญญาณนี่คือความรู้สึกและอารมณ์มึงต้องแสดงออกความรู้สึกอารมณ์รู้สึกอารมณ์ และอยู่เฉยไม่ได้ควาย มึงต้องแสดงออก รู้สึกอารมณ์แล้วอยู่เฉยจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มึงจะมีความคิดเข้ามาเรื่อยๆอีโก้จะเข้ามาเรื่อยๆจนทำให้มึงเอ่อมีตัวตนอีโก้มีชีวิตอีโก้อย่างมึงทุกวันนี้ควาย มึงรู้ไหมมึงมีความรู้สึกอะไรแล้วมึงเฉยอะ ตัวมึงอะตัวมึงอะมึงรู้ไหมมึงไม่แสดงออกไง เพราะมึงไปติดไอ้ ยึดติดอยู่กับศาสนาพุทธที่มันสอนมึงให้ทิ้งอารมณ์ปล่อยวางอารมณ์ให้แบบว่านิ่งๆสงบนิ่งอีโง่ อย่างนี้เขาเรียกว่ามันสะกดจิตมึง มันสะกดจิตให้มึงนิ่งเงียบให้มึงปล่อยให้มึงทิ้ง พอมึงปล่อยแล้วมึงทิ้งจิตวิญญาณ มึงก็จะไม่มีชีวิตจิตวิญญาณมึงจะมีชีวิตของอีโก้แทนจิตวิญญาณเว้ยอีโง่ มึงจะต้องเออแสดงออกหรือกระทำตามความรู้สึกและอารมณ์เท่านั้นมึงถึงจะได้มีชีวิตเป็นจิตวิญญาณ ถ้ามึงไม่แสดงออก หรือไม่กระทำตามความรู้สึกอารมณ์มึงเป็นอีโก้ทันทีคืออีโก้มันจะสะกดจิตให้มึงแบบว่า เออฉันสงบนิ่งฉันปิติยินดีฉันเป็นสุข มึงไม่ได้เป็นสุข ชีวิตมึงไม่ได้เป็นสุขเลยมึงเป็นสุขเพราะมึงเอาความคิดของมึงมาสะกดจิต เออจิตวิญญาณของมึงให้เป็นสุขแต่มึงไม่ได้เป็นสุขมึงเอาอีโก้มากดจิตวิญญาณไว้ต่างหากเพราะมึงอยู่มึงมีชีวิตอยู่บนอีโก้มึงยังไม่มีชีวิตลึกลงมาไอ้ลงลึกลงมาในระดับจิตวิญญาณมึงเอาอีโก้มากดทับกูสอนจิตวิญญาณนะให้มึงฆ่าอีโก้คือฆ่าอีโก้ที่มันกดจิตวิญญาณเนี่ยออกไปและเอาจิตวิญญาณออกมามีชีวิตคือใช้ชีวิตด้วยตามความรู้สึกอารมณ์แสดงออกตามความรู้สึกอารมณ์ มึงเข้าใจถูกแล้วมึงเข้าใจถูกแล้ว ตอนนี้มึงต้องเลือกว่าจะเอาชีวิตอีโก้หรือชีวิตจิตวิญญาณมึงปล่อยหลอยถ้อยปล่อยเหลวแหลกไปอย่างนี้ไม่ได้มึงต้องตั้งใจมึงต้องมั่นใจมึงต้องเลือกมึงต้องเลือกเท่านั้น